สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีต่อคุณนะคะ โดยแน่นอนเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็เป็นไปได้ว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานหลักกันด้วยสำทับอีกชั้นหนึ่งว่าใช่คลิปของคุณจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ใครก็ตามผ่านเข้ามาอยากสนับสนุนกันเบอร์บัญชีใต้คลิป ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามใต้คลิป ใครอยากจะจุดเทียนเสริมดวงนะคะ 12 กรกฎาคม 67 จะจุดเทียนอิ่นคู่รัก เป็นเทียนเสริมความรักคนโสดเอาไว้ดึงพลังงานเมตตาเสน่ห์เมตตาแล้วก็ดึงดูดรัก คนที่มีประเด็นเอาไว้จุดเพื่อเสริมดวง แบบปรับพลังงานให้ราบรื่นมากขึ้น ข้อห้ามอย่างเดียวห้ามจุดเรียกหรือดึง คนที่มีเจ้าของนะคะ หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะไม่ได้ เพราะพุทธคุณสายขาวจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้จะทำให้มีเอฟเฟกต์กับผู้จุดเองนะคะก็ ต้องระวังนิดนึงแค่นั้นเองเนาะใครสนใจรับทำเท่าที่สั่งจองมาเท่านั้นนะคะสำหรับเทียนอินคู่รัก 16 กรกฎาคม 67 จะจุดเทียนโสรสมหามงคลเป็นเทียนครอบจักรวาลได้เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องโชคลาภเปิดโชคเปิดดวงนะคะได้ความเมตตาเจ้ากรรมนายเวรเอ็นดูเปิดทางให้อะไรเงี้ยก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นเช่นกันนะคะยังไงสนใจก็ลองนะคะหลังไมค์ได้นะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นการสนับสนุนกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับแสนซับที่กำลังจะมาถึงนะคะ อะละชาวธาตุไฟ ออมขอดูความสัมพันธ์คุณกับเขาก่อนว่า คนที่คุณนึกถึงอ่ะใช่เขาหรือเปล่านะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีต่อคุณ ธาตุไฟกับเขาคนนั้นขอพลังงานหลักนิดนึงค่ะ โอ้โหเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีเป้าหมายความสำเร็จร่วมกันอะไรบางอย่าง นะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ความสำเร็จในเรื่องงานที่ทำร่วมกันหรืออะไรก็ตามนะคะอาจจะมองเห็นกันและกันว่าเป็นความสำเร็จ นะเราสองคนเนี่ยหรือว่าต้องการให้ความสัมพันธ์เนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะมีหมายเลข19ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ The Sun นะคะเป็นโอกาสดีๆซึ่งกันและกันหรือเปล่า นะจ๊ะเลขที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นเลข19ก็ได้เนาะ จึ๊บ ว้าวแต่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ รักเรา 2-3 คนหรือเปล่านะจ๊ะมีเลข37ขึ้นมานะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเลข37ด้วยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเหมือนกับ ไม่ได้มีแค่2คน นะคะ คำว่ามือที่3ในที่นี้อาจจะเป็นแบบ สมมตินะอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิท นะคะหรือแฟนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะอาจจะรู้สึกว่าเป็นหนามยอกอกก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ โอ้เลยทำให้ทะเลาะกันใช่ไหมเลยทำให้ขัดแย้งใช่ไหมมีไพ่เลข30ขึ้นมานะคะเลข3เยอะมากเลยอะ33นะคะ เป็นก็เลยทะเลาะกันก็เลยขัดแย้งกันอะใช่ไหมอะเพราะ เนี่ยมือที่3เนี่ยนะคะเป็นอะไรเข้ามาแทรกก็ได้นะเป็นงานที่เข้ามาแทรกพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายแฟนตัวจริงก็ได้นะคะก็เลยรู้สึกขัดแย้งสับสนใจซึ่งกันและกันนะคะหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งกำลังสับสนใจอยู่ก็ได้นะ ใต้สำหรับ ได้เลข57พวกคุณแทบจะสิงกันแล้วไหม ตามติด อาจจะแบบ ติดกันหรือเปล่าอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเสพติดกัน นะคะติดพันกันงอมแงมเหมือนยาเสพติดเลยเหมือนจะสิงกันอยู่แล้วหรือเปล่านะคะเนี่ย นะ วิญญาณตามติดแทบจะสิงนะถ้าเกิดมันมีประเด็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนสถานการณ์มือที่สามหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่สามเข้ามาแทรกแซงเนี่ยอาจจะทำให้ มีการแบบ ตามติดได้เช่นแฟนตัวจริงตอนนี้ตามติดเลยอ่ะโอ้คอยสืบส่องอย่างใกล้ชิดแทบจะสิงนะคะแต่เอาว่าน่าจะเป็นพลังงานของพวกคุณน่ะ คือแทบจะสิงร่างกันแล้วหรือเปล่านะอาจจะติดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกหนักก็ได้ช่วงนี้ฉันหนักคอบ่าไหล่จังเลยเนี่ย เธอมาคอยสิงร่างฉันหรือเปล่าหนักคอบ่าไหล่มาก มีวิญญาณคอยควบคุมนะคะอ่ะนี่คือพลังงานหลัก ของคุณกับเขานะคะถ้าตรงไปต่อได้เลย 60% นะตรงไปต่อแต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นมัน 50-50 มันครึ่งครึ่งกลางๆนะคะก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ โอเค ขอเช็คค่ะ ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีต่อคุณ กับความสัมพันธ์นี้ออมขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไง ลึกๆเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เราจะเอาลึกๆหมดเลยนะ ลึกๆ ลึกๆเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะ สถานการณ์ที่เป็นเนี่ยลึกๆเขารู้สึกยังไง มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะแล้วก็ชาวตุลนะคะ ลึกๆเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ ออมมองว่าเขาต้องการความยุติธรรมถูกต้องชัดเจนความมั่นคง นะคะการไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันหรืออะไรก็ตามเนาะ นะคะ ขออีก2ใบก่อนมีไพ่พฤษภนะคะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าสถานการณ์เนี้ย เฮ้ย ลึกๆแล้ว เขามองว่าสถานการณ์เนี้ยเขาเจอ ตัวจริงอะ สถานการณ์นี้นะ เขารู้สึกกับสถานการณ์นี้ว่าเขาเหมือนเจอตัวจริง นะคะ เจอคนที่สมมติสถานการณ์นี้มันทำลายกำแพงเขาลงได้ก็ได้ กำแพงของเหตุและผลคือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนมีเหตุมีผลใช้เหตุใช้ผลใช้สมองใช้สติอะไรก็ตาม นะคะ แต่ว่าสถานการณ์นี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเจอ พ่อของลูกเจอแม่ของลูกสถานการณ์นี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจอ คนที่จะมาให้ความยุติธรรมกับเขาได้ก็ได้ ความชัดเจนความยุติธรรมการไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันหรืออะไรเงี้ยนะคะหมายถึงในสถานการณ์นะ เหมือนเขาเจอ ตัวจริงนะคะสถานการณ์นี้ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเจอตัวจริงเลย นะคะเจอตัวจริงเจอ สถานการณ์นี้ทำให้เขา รู้สึกว่า อยากที่จะ เอาชนะเนาะ เอาชนะอะไรเอาชนะความเป็นเพื่อนกับคุณ นะคะเอาชนะ ประเด็นเรื่องราวที่มันไม่ได้มีแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์นี้ทำให้เขารู้สึก ยังไงต่อสถานการณ์ เนี่ย เหมือนกับจากที่เขาเคยมีสติใช้เหตุใช้ผลใช้สมองแต่สถานการณ์เนี้ย มันทำให้เขาอยากจะลุกขึ้นสู้นะ นะคะถ้าพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรืออะไรก็ตาม เอามองว่าเขาต้องการลุกขึ้นสู้เพื่อให้งานมันเดินต่อได้ให้มันสำเร็จได้นะคะแต่ถ้าพวกคุณไม่ใช่เพื่อนร่วมงานไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นเรียนกันสถานการณ์นี้เอามองว่า เขาจะต้องสู้เพื่อที่จะให้ ไปต่อหรือเพื่อพัฒนานะคะในสถานการณ์นะ ลึกๆ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนชาวพิจิก แต่ว่า เขาว่าจำเป็นต้องเขาเรียกว่า เขารู้สึกว่าสถานการณ์นี้ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนักค่ะแม้ว่าดูจะอยากสู้ให้กิจการงานต่างๆการเรียนด้วยกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยังดำเนินต่อไปได้พัฒนาได้อะไรต่างๆ เขารู้สึกได้ถึงแมกเนตหรือว่าความแรงดึงดูดที่มีในสถานการณ์ที่มีต่อกันนะ แต่เขาก็รู้สึกได้ค่ะว่าเขาไม่สามารถแสดงออกอะไรได้มากนักในสถานการณ์นี้นะ ออมว่าแบบนั้นทีนี้มาดูลึกๆความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณนะคะ แล้วความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟล่ะ ความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟ ความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟมีไพ่ชาวสิงห์ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ชาวมีนนะคะ ความรู้สึกลึกๆก็แอบหนักใจอยู่เหมือนกันเอาว่าเขาพยายามควบคุมตัวเองให้นิ่งอยู่ได้ในท่ามกลางสถานการณ์ที่มีอุปสรรคระหว่างกันนี้นะคะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ ลึกๆในใจเขา รู้สึกยังไงกับคุณ ออมว่าเขา เหมือนอยากเอาชนะ สถานการณ์เนี้ย เอาชนะคุณก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จให้ได้อะโดยหนักใจเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าสถานการณ์นี้มันทำให้เขาต้องสงวนท่าทีหรือว่าทำอะไรไม่ได้มากนักใช่ไหมแม้ว่าดูอยากจะสู้ หรือว่าแม้ว่าจะรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ทำให้เขารู้สึกมีแรงดึงดูดมีแมกเนตมากๆแต่อย่างที่บอกอ่ะเขาจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ด้วยนะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ มีไพ่ชาวเมถุน ลึกๆในใจเขารู้สึก ว่า คุณน่ะเป็นสิ่งที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขามากๆนะเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนหรือว่า เป็นใครบางคนที่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนแน่ๆละมันสนิทมันผูกพัน เหมือนเจอเนื้อคู่เหมือนเจอคนที่จะมาสร้างครอบครัวหรือว่ามาเหมือนเจอคนที่จะมาสนับสนุน support ซึ่งกันและกันได้อย่างดีแต่ว่ามันเนี่ย เขาไม่สามารถเปิดประตูต้อนรับคุณได้หรือว่าเขา ไม่สามารถที่จะ ติดต่อคุณได้เพราะบล็อกกันก็ได้ไง นะคะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงกับคุณรู้สึกผูกพันแล้วก็เหมือนเจอใครบางคนที่แบบ เพื่อนร่วมงานที่แสนดี คนที่ให้การสนับสนุน support ที่แสนจะใช่ หรือเนื้อคู่ในเวลาที่ผิดก็ได้นะคะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยหนักใจนะ ลึกๆแล้วเนี่ยออมว่าเขาต้องการควบคุมสถานการณ์หรือควบคุมคุณนะชาวธาตุไฟให้ได้อย่างใจเขาแต่มันมีอุปสรรคอยู่อะนะอุปสรรคอย่างที่บอกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอุปสรรคคือ เป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน อุปสรรคคือมันดัน บล็อกปิดกั้นกันอยู่ นะ เพราะฉะนั้นลึกๆในใจรู้สึกหนักใจเหมือนกันนะคะอยากควบคุมสถานการณ์ให้ได้อย่างใจแต่ว่า กลายเป็นต้องควบคุมตัวเองแทนเนาะต้องควบคุมให้ตัวเองแบบ อยู่กับร่องกับรอยอะไรอย่างเงี้ย นะ มันเป็นความผูกพันเป็นสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวหรือยึดติดค่ะเหมือนไพ่พลังงานหลักเลยอะ แล้วเขาจะทำยังไงกับ ในเมื่อความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเป็นแบบนี้ เขาคิดที่จะทำยังไงคะ กับ สถานการณ์ตรงนี้หรือกับคุณนะ ประคับประคองแล้วแบบทำให้ดีที่สุดฉันจะทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะที่รัก <laughs> นะคะถามว่าพอความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปแน่นอนจะพยายามประคับประคองมิตรภาพนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมธุรกิจ นะคะหรือพวกคุณเป็นแฟนกันก็ตาม นะคะ เขาต้องการประคับประคองมิตรภาพนี้ไว้ให้อุ่นหนาฝาคั่งให้มั่นคงกันนะคะต้องการที่จะมีข้อตกลงดีลการคืนดีหรือการหันหน้ามาคุยกันอะไรก็แล้วแต่ให้ลงตัวที่สุดเขาต้องการประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ลงตัวที่สุด มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะรออีกต่อไปแล้วด้วยนะ อยากให้สนิทกันอยาก ให้กลับมาผูกพันกันอยากกลับมาเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรก็ตาม นะคะ ใช่ไหมใช่สินะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนั่นแหละ คง อยากจะเร่งกระบวนการอะไรบางอย่างนะ เร่งกระบวนการเพื่อ ให้ประคับประคองแล้วก็ รักษา มิตรภาพนี้ไว้ไม่ว่าจะต้องเป็นยังไงก็ตามอยากให้มีข้อตกลงที่ balance ได้สมดุลได้แล้วก็ เห็นดีเห็นชอบ สำหรับทุกๆฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคแอบดูแนวโน้มนิดนึงแล้วกันเนาะ งั้นดูทิศทางเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะกับคนคนนี้ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่พฤษภนะคะ ทิศทางแนวโน้มเหรอ น่าจะยังมีการปฏิสัมพันธ์กันอยู่ค่ะ ถ้าเกิดพวกคุณเป็นแฟนกัน ก็อาจจะยังมีการ ขอโอกาสที่จะได้พูดได้คุยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนกัน เป็นผู้ support ช่วยเหลืออะไรกันบางอย่าง มันจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ เนี่ยเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินก็ได้นะคะ เอามองว่ายังมีการปฏิสัมพันธ์กันอยู่ค่ะ ทิศทางแนวโน้ม มีราศีมังกร ทิศทางแนวโน้ม เอามองว่ามันตัดขาดกันค่อนข้างยากนะ มันพัวพันกันด้วยแรงกรรม มันพัวพันกันด้วยเรื่องเซ็กซ์18บวก หรือมันพัวพันกันด้วยพันธสัญญาอะไรบางอย่าง หรือมีอะไรบางอย่างติดค้างกันติดหนี้ติดสินอะไรกันก็ได้ มันก็เลยทำให้ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยยังไงยังไงซะนะคะ ก็ ตัดกัน เอาว่าตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาด ถ้าเป็นความสัมพันธ์บล็อกปิดกั้น ยังไงยังไงก็จะยังมีการเหมือนต้องการ นะคะ ต้องการโอกาสอยู่อ่ะ เนี่ย ก็ดีลกันไปเป็น รักทางเลือกอ่ะ ดีลกันไปเป็น มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ ดีลกันไปเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้ นะคะ ดีลกันไปเป็นแบบคนในสังคมที่แบบมันผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ดูข้อความจากเขาหน่อยดีกว่านะคะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไง กับคุณขอไพ่ข้อความด้วย ลึกๆในใจเขา อยากบอกคุณว่าอะไรคะ ลึกๆในใจธาตุไฟเขาอยากบอกคุณว่า เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา ไม่รู้ว่าเป็นเวลาที่เขาจะ balance ตัวเองอย่างที่อมบอกไปก็ได้นะ เวลาที่เขาต้องเอาไป balance ไม่ให้แบบ เพื่อทำให้ตัวเองนิ่งที่สุดก็ได้นะคะ หรือว่าเขาต้องการเวลาจากคุณก็ได้ไง อันนี้คือลึกๆในใจนะ ลึกๆในใจเขาอยากบอกอะไรธาตุไฟ เขาอยากบอกขอโทษคุณด้วยค่ะ คุณต้องรู้กันเองสองคนนะ ลึกๆในใจเขาอยากบอกอะไร เขามี passion กับคุณ หรือว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องการ18บวกกับคุณ นะคะ หรือว่าลึกๆในใจแล้วเขาต้องการเรื่องงาน การพูดคุยกับคุณอะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นถ้าบล็อกกันจริงๆเขายังอยากคุยอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ ลึกๆในใจเขาจะบอกอะไรคุณ โอ๊ย เขาอาจจะแอบบอกว่าคุณมีอีโก้ก็ได้เนาะ ชาวธาตุไฟคุณน่ะ อีโก้สูงนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ลึกๆในใจเขานะ เขาบอกว่าลึกๆในใจเขาพร้อมแล้ว ไม่รู้พร้อมอะไร เดี๋ยวเปิดไปก่อนนะ อาจจะแสดงว่าเขายังไม่มั่นใจ I'm ready เนี่ยมาบอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะ ลึกๆในใจแล้วเขายังไม่ค่อยมั่นใจหรือยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้หรือสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ ลึกๆในใจเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากให้อะไรอะไรมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมจังเลยอะไม่ค่อยชอบผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้สักเท่าไหร่อยากให้มันแตกต่างอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ลึกๆในใจเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากให้ชาวธาตุไฟพิสูจน์ตัวเอง ลึกๆในใจเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากมีเซ็กกับคุณ Sex with you <laughs> ลึกๆในใจเขากลัวไม่กล้าพูดว่ายังต้องการเรื่อง18บวกเรื่องเซ็กก็ได้นะไม่กล้าพูดอะมันเก็บไว้ในส่วนลึกของใจฉันนะอะไรอย่างนี้นะ ลึกๆในใจเขาต้องการ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงต้องการสิ่งดีๆมีคุณค่าระหว่างกันหรือลึกๆในใจแล้วคุณเป็นสิ่งมีค่าต่อเขา ลึกๆในใจเขาอาจจะต้องการความมั่นคงในทิศทางของเรื่องเงินก็ได้นะคะ1เหรียญออมมองว่าถ้าบล็อกปิดกั้นเขายังต้องการ โอกาสนะที่จะได้พูดคุยที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรให้มันดีกับคุณหรือในเชิงจริงจังอยู่อะกรณีบล็อกปิดกั้นนะ เนี่ยแล้วเขากลัวจังเลยเนาะลึกๆในใจเขาค่อนข้างกลัวที่จะคุยกับคุณมากๆเลยอะ ไม่กล้าพูดอะไรหลายๆอย่างกับคุณนะนะประมาณนี้นะ ก็ฝากนะคะสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามใต้คลิปจุดเทียนเสริมดวงความรักเทียนอิ่นคู่นะคะ12กรกฎาคมทำตามสั่งจองเท่านั้นและ16กรกฎาคมจุดเทียนโสรสเสริมงานเงินโชคลาภความสำเร็จต่างๆใดๆก็ ทำตามที่สั่งจองเข้ามาเท่านั้นเช่นกันนะคะก็ลองสอบถามหลังไมค์เข้ามาได้สำหรับเทียนเสริมดวงนะจ๊ะแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรือใดๆก็ตามที่เป็นการสนับสนุนกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับ 100,000 ซับที่กำลังจะมาถึงนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย